สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความรัก ทำไมไม่มีแฟนสักที คลิปนี้มีคำตอบ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมตัวเราถึงโสดได้นานแสนนาน เพื่อนๆก็มีแฟนกันหมดแล้ว มีแต่ตัวเราที่ยังครองโสดนานนับปี อาจเป็นเพราะเราหน้าตาไม่ดีหรือเปล่า ก็ไม่นะ เพื่อนเราหน้าตาขี้เหร่กว่าเราตั้งเยอะ ยังมีแฟนได้เลย คนคุยก็เยอะด้วย งั้นเรามาดูกันเลย ห้า สาเหตุที่ทำให้คุณไม่มีแฟนสักที หนึ่ง เลือกเยอะเกินไป ตั้งสเปคไว้สูง หลายคนที่ไม่มีแฟนสักที อาจจะเกิดมาจากตัวคุณเองนั่นแหละ ที่อาจจะเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง คนนั้นเข้ามาก็ไม่ดี คนนี้เข้ามาก็ไม่ใช่ หวังเพียงแต่อยากได้คนที่ perfect ที่สุด จนลืมคิดว่าคนทุกคนก็ไม่ได้เกิดมา perfect ขนาดนั้น และด้วยความมาตรฐานสูงจนเกินไป อยากได้แบบนี้ตั้งใจไว้แล้วต้องหาให้ได้ เพราะแบบนี้ไงทำให้คุณไม่มีแฟน เพราะงั้นอะไรที่มันจะพอหยวนๆกันได้พูดคุยกันได้ ก็อยากให้ลองเปิดใจเถิดนะ สอง กลัวความรักมาทำลายอิสระ หลายๆคนอาจจะเป็นนะ อยากมีแฟน แต่ก็แอบกลัว กลัวว่าถ้ามีใครสักคนเข้ามา จะทำลายอิสรภาพที่ตนเคยมี ตอนอยู่เป็นโสด อยากทำอะไรก็ได้ คิดถึงใครก็ได้ ไปไหนมาไหนก็ได้ พอมีแฟนปุ๊บกฎเกณฑ์ต่างๆ ก็จะตามมา ความเป็นส่วนตัวก็เหมือนจะหายไป อะไรที่ว่าก็ไล่ก็ไล่ คราวนี้ไม่ไล่แล้วนะ มีแต่คำว่าหึงหวง หวาดระแวง เสียความเป็นตัวเองไปหมด และเพราะความกลัวแบบนี้นี่แหละ ทำให้คุณไม่กล้ามีใคร และอยู่เป็นโสดจนถึงทุกวันนี้ สาม เพื่อนเยอะแฟนเลยไม่จำเป็น ที่คุณยังไม่มีแฟน บางทีความรักอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับคุณก็ได้ เพราะสาวๆบางคนเพื่อนเยอะมาก เวลาที่มีปัญหา เหงา เศร้า ก็มักจะมีเพื่อนนี่แหละที่คอยอยู่ข้างๆ รู้สึกแฮปปี้กับการได้อยู่กับเพื่อนมากกว่า จนรู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้มั้ง แต่ความคิดนี้กำลังจะทำให้คุณโสดและนานแสนนานเลยล่ะ ลองคิดดู ถ้าวันหนึ่งเพื่อนของคุณมีแฟนกันไปหมด แล้วคุณล่ะที่ยังเอาอยู่แต่กับเพื่อน ถ้าโดนเทแบบนี้ชีวิตจะเป็นยังไง เพราะงั้นมีเพื่อนมันก็ดี แต่หาแฟนไว้สักคนก็ไม่เสียหาย เพื่ออนาคตเพื่อนมีแฟนกันหมด คุณจะได้ไม่มานั่งเหงาไง สี่ กลัวความรัก เพราะเคยอกหัก เพราะเคยเจ็บมาแล้ว และก็กลัวที่จะซ้ำรักอีกครั้ง นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไม่มีแฟนสักที ความเจ็บปวดครั้งเก่าทำให้คุณสร้างกำแพงให้กับตัวเองหรือเปล่า หรือเพราะคุณเห็นเพื่อนๆทุกข์ใจบ่อยๆ เลยกลัวไม่กล้ามีใคร พอมีคนเข้ามาจีบก็ไม่กล้าที่จะคบ ไม่กล้าที่จะคุย ไม่กล้าเริ่มต้น และเพราะแบบนี้ไง แม้ปากบ่นว่าอยากมีแฟน แต่เพราะคุณเองไม่ยอมคุย ไม่ยอมเปิดใจ และมักจะปิดตัวเองบ่อยๆ เลยทำให้ไม่มีแฟนกับเขาสักที ห้า คิดว่าเรายังไม่ดีพอสำหรับเขา ไล่แต่แอบรักเขา เพราะเอาแต่คิดว่าตัวเองดีไม่พอสำหรับเขา แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนกันเนี่ย อาจจะฟังดูน่าเห็นใจนิดๆ แต่มันก็จริงที่หลายๆคนไม่กล้าจีบใครก่อน เพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่มีอะไรไปแข่งกับคู่ต่อสู้คนอื่นๆ ก็ถ้าเอาแต่คิดแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะสละโสดกันสักทีล่ะครับพี่น้องครับ ลองเปลี่ยนความคิดดู คุณมีดีในแบบของคุณ สักวันหนึ่งคุณจะได้เจอกับคนที่พอดี เพราะฉะนั้นอย่าทำให้คุณค่าของตัวเองลดลง สู้ๆเข้าไว้ ไม่มีอะไรยากเกินความพยายาม เป็นไงกันบ้างครับ ทีนี้รู้ยังว่าทำไมไม่มีแฟน เป็นเพราะตัวเราเองหรือเป็นเพราะใคร อย่าเอาแต่โทษฟ้าโทษดินเลย เรื่องบางเรื่องรอเวลาที่เหมาะสมเราว่ามันก็ดีกว่านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเด้อ